ตอนที่ 420 คนเลวก็ต้องย่อมถูกกำจัดด้วยคนที่เลวยิ่งกว่าหลงยู่อินมองดูเนี่ยลี่ด้วยความที่รู้สึกขมขื่นเล็กน้อยกู้เบยลู่เพียวและหลี่ชิงอวินอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ ในตอนแรกนั้นหลงยู่อินกับเนี่ยลี่นั้นเป็นดังน้ำและไฟแต่ในตอนนี้กลับทำตัวเชื่องเชื่องและยอมเชื่อฟังคำสั่งแต่โดยดีแม้ว่าหลงยู่อินจะดูภายนอกแล้วเป็นคนที่แข็งกร้าวเมื่อลอกความแข็งกร้าวนั้นออกมาหัวใจของหลงยู่อินนั้นบอบบางยิ่งนักซึ่งในจุดนี้หลงยู่อินเป็นเช่นเดียวกับแม่ของนางแม้ว่าแม่ของหลงยู่อินจะดูเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งแต่นางก็เป็นเพียงหญิงม่ายที่ใช้ความเข้มแข็งเป็นเปลือกนอกเท่านั้นเป้าหมายที่แม่ของหลงยู่อินคิดไว้คือการผลักดันหลงยู่อินให้เป็นผู้นำตระกูลผนึกมังกร ใครจะรู้เล่าว่าแม่ของหลงยู่อินนั้นทุ่มเทไปมากเท่าใดแต่ที่เห็นได้ชัดก็คือแม่ของหลงยู่อินได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้หลายปีแล้วเพื่อให้ทุกเรื่องดำเนินไปได้ง่ายขึ้นแม่ของหลงยู่อินได้สร้างกองกำลังให้แก่ลูกสาวเพื่อที่จะหาทางยับยั้งหลงเทียนหมิงแม้ว่ากองกำลังที่จะตั้งขึ้นอาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับของหลงเทียนหมิงแต่อย่างน้อยในแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ยังสามารถป้องกันมิให้หลงเทียนหมิงได้ขึ้นไปครองตำแหน่งผู้นำตระกูลได้ในตอนนี้โฆษณาเลื่อนเพื่อดำเนินการต่อและในตอนนี้ก็ยังมีเขาอีกคนเนี่ยลี่เขาจะเป็นคนที่พยายามขัดขวางไม่ให้หลงเทียนหมิงสามารถทำสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จได้โดยง่ายเซี่ยวอยู่เองยังคงมุ่งมั่นกับการบ่มเพาะพลังอยู่รวมถึงเทพธิดาหยุยหยานและจินตานที่ยังคงอยู่ในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำข้าขอตัวไปก่อนนะเนี่ยลี่พูดลาลีชิงอวินกู้เบยและลู่เพียวทั้งสามคนจากนั้นก็มองไปที่หลงยู่อินหลงยู่อินขยับปากแต่ไม่ได้พูดอะไรเนี่ยลี่อดที่จะยิ้มไม่ได้ก่อนที่จะทะยานออกไปเนี่ยลี่ใช้เทคนิคในการปลอมแปลงหน้าตาอย่างรวดเร็วดังนั้นแม้ว่าพวกหลี่ยื่อฟงจะให้คนยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูทางออกของสถาบันวิญญาณฟ้าก็ไม่อาจที่จะจดจำเนี่ยลี่และขวางเอาไว้ได้เนี่ยลี่ที่กำลังจะออกจากสถาบันวิญญาณฟ้าเขาพบว่าคนของหลี่ยื่อฟงนั้นเฝ้าอยู่ที่ตรงประตูทางออกทุกด้านของสถาบันวิญญาณฟ้าและตรวจสอบผู้ที่ผ่านเข้าออกอยู่ตลอดเวลามียอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ยืนอยู่ที่ทางเข้าออกของสถาบันวิญญาณฟ้าและมีท่าทีที่ดุดัน ทำให้เหล่านักเรียนอดที่จะหวาดกลัวมิได้เนื่องจากเกรงว่าตนเองนั้นจะตกเป็นเป้าหมายของคนกลุ่มนั้นเจ้าคนผู้นั้นหยุดก่อนยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ผู้หนึ่งเรียกให้เนี่ยลี่หยุดเขาจ้องมองเนี่ยลี่และพูดขึ้นมาว่าข้าไม่เคยเห็นหน้าของเจ้ามาก่อนพี่ชายท่านล้อเล่นใช่หรือไม่ในสถาบันวิญญาณฟ้านี้มีนักเรียนอยู่มากมายพี่ชายจะจดจำหมดทุกคนได้เช่นใดกันเนี่ยลี่แกล้งทำเป็นตัวสั่นและพูดขึ้นมาด้วยท่าทีที่เจียมตัวเจ้าพูดอะไรกันดวงตาของยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์จ้องมองมาที่เนี่ยลี่พี่ใหญ่ ข้าก็แค่จะอธิบายเท่านั้นเนี่ยลี่พูดออกไปด้วยเสียงที่เบาจากพี่ชายกลายเป็นพี่ใหญ่เป็นการพูดอย่างเจียมตัวมากขึ้นดอกจันเรียกตามต้นฉบับจีนนะครับหายอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์พ่นลมหายใจอย่างเย็นชาจากนั้นเขาก็เดินไปข้างๆเนี่ยลี่นำศิลาจิตวิญญาณออกมา10 ก้อนและยัดใส่มือของยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์และพูดขึ้นว่านี่ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆได้โปรดละเว้นข้าด้วยที่ข้าออกเดินทางในครั้งนี้เพราะไปทำธุระให้แก่ท่านอาจารย์อูเยียนได้โปรดให้ข้าออกไปด้วยเถิดเมื่อได้ยินคำพูดของเนี่ยลี่ยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเขาคิดว่าเนี่ยลี่จะเป็นแค่ยอดฝีมือระดับดาราสวรรค์เท่านั้นแต่เขาไม่คิดเลยว่าเนี่ยลี่จะเป็นยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ที่ฝีมือมิได้ด้อยไปกว่าเขาด้วยความสามารถของเนี่ยลี่นั้นการที่จะปกปิดความแข็งแกร่งเอาไว้จากสายตาของยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าและพูดออกไปนี่ข้าเห็นว่าเป็นธุระของอาจารย์อูเยียนเจ้าไปได้จากนั้นเขาก็เก็บศิลาจิตวิญญาณทั้ง10 ก้อนไปอย่างเงียบๆข้าต้องขอบคุณท่านพี่ใหญ่ยิ่งนักเนี่ยลี่พูดพร้อมกับประสานมือเพื่อคารวะยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์โบกมือของเขาและพูดขึ้นมาว่าปล่อยให้เขาออกไปได้ในขณะที่เนี่ยลี่ก้มหัวลงต่ำดวงตาของเขานั้นเป็นประกายเขาสังเกตได้ถึงอะไรบางอย่างยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ได้มีการปิดบังโดยการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์แต่กลิ่นอายของลมปราณที่แผ่ออกมานั้นเห็นได้ชัดว่ามาจากเทคนิคการบ่มเพาะพลังลับของตระกูลผนึกมังกร ในตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าคนเหล่านี้จะเป็นคนของหลงเทียนหมิงเป็นแน่เขาไม่รู้ว่าหลี่ยื่อฟงกับหลงเทียนหมิงร่วมมือกันตั้งแต่เมื่อใด แต่เขามั่นใจว่าหลี่ยื่อฟงกับหลงเทียนหมิงจะต้องร่วมมือกันมานานมากแล้ว และเรื่องที่กู้หลานถูกวางยาพิษหลงเทียนหมิงก็จะต้องมีความเกี่ยวข้องด้วยเป็นแน่กู้เหิงนั้นถูกตัดสินโทษถูกคุมขังไปแล้ว ก็เท่ากับว่าแขนขาของหลงเทียนหมิงถูกตัดแล้วไปข้างหนึ่ง เขาไม่คิดเลยว่าหลงเทียนหมิงจะทนรอไม่ไหว จนต้องรีบผลักดันหลี่ยื่อฟงให้ออกมายืนทางด้านหน้าอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ แต่ในทางกลับกันหลี่ยื่อฟงนั้นคงจะต้องลำบากเสียยิ่งกว่ากู้เหิงหลี่ยื่อฟงนั้นแตกต่างจากกู้เหิงยิ่งนักกู้เหิงนั้นมีเหล่าผู้อาวุโสหนุนหลัง ในตระกูลกู้ ยังมีเหล่าผู้อาวุโสที่เคยให้การสนับสนุนกู้หลานแต่หลังจากที่กู้หลานนั้นถูกวางยาพิษจนพิการ พวกเขาจึงจำเป็นที่จะต้องให้การสนับสนุนกู้เหิงส่วนหลี่ยื่อฟงนั้น เป็นบุตรชายของผู้นำตระกูลเท่าอัคคี ทั้งความสามารถ และผู้ที่ให้การสนับสนุนของหลี่ยื่อฟงนั้นก็นับว่าด้อยกว่าหลี่ชิงอวินรวมไปถึงความชื่นชมจากคนรุ่นใหม่ในตระกูล แต่เขากลับถูกผลักดันให้เป็นผู้สืบทอดลำดับที่หนึ่งหลงเทียนหมิงจะต้องพยายามให้บิดาของหลี่ยื่อฟงลงจากตำแหน่งผู้นำตระกูลเท่าอัคคีให้เร็วที่สุด หรือให้หลี่ยื่อฟงทำสิ่งใดบางอย่าง ที่ทำให้นิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจจะยอมรับได้ ถ้าหากหลี่ยื่อฟงจะต้องถูกถอดจากการเป็นผู้สืบทอดลำดับที่หนึ่งของตระกูลเท่าอัคคีหลงเทียนหมิงจึงเลือกที่จะให้หลี่ยื่อฟงมาจัดการกองกำลังเส้นทางสวรรค์ และกองกำลังอสูร ซึ่งมันเป็นหนทางที่จะทำให้หลงเทียนหมิงสามารถสงบจิตใจเอาไว้ได้ ไม่มีทางที่กองกำลังเส้นทางสวรรค์ และกองกำลังอสูรจะสามารถจัดการกับหลี่ยื่อฟงได้ และถ้าหากหลี่ยื่อฟงนั้นเกิดเพียงพลำขึ้นมา บิดาของเขาจะต้องออกมาเคลื่อนไหวเป็นแน่ หลงเทียนหมิงผู้นี้รับมือได้ยากนัก และที่สำคัญหลงเทียนหมิงผู้นี้มักจะคอยหลบชักใยอยู่เบื้องหลัง จึงยากที่จะหาทางรับมือได้เนี่ยลี่ทะยานออกไป และหายลับไปบนท้องฟ้า หลังจากนั้นแค่ครู่หนึ่ง มีร่างของคนผู้หนึ่งเดินมาเพื่อที่จะออกไป คนผู้นี้ก็คือหลงยู่อินจ้องไปยังท้องฟ้าที่ห่างไกล ริมฝีปากของนางยกขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้ม ก่อนที่เนียลี่จะออกไป นางได้ใช้ธูปวิญญาณในการติดตาม มันสามารถใช้ติดตามคนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ได้ ไม่ว่าเนียลี่จะไปที่ใด นางก็สามารถที่จะติดตามเนี่ยลี่ไปได้ช้าก่อนมีกลุ่มยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์มาล้อมนางและขวางทางของนางเอาไว้เหล่ายอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์เผยให้เห็นท่าทีที่ประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นใบหน้าชัดเจนว่านางคือหลงยู่อินพวกเขารู้สึกอึดอัดใจและคิดในใจว่าข้าไม่กล้าแม้แต่จะสบตาองค์นางหลงยู่อินหันหน้าไปมองด้วยสายตาอันเย็นชาและปรากฏความเกลียดชังที่ใบหน้าของนาง นางพูดขึ้นมาว่าพวกเจ้ากล้าที่จะขัดขวางข้าเช่นนั้นเหรอพวกเจ้าตาบอดหรืออย่างไรหลังจบคำพูดของหลงยู่อินหญิงวัยกลางคนสองคนที่ดูราวกับมือสังหารปรากฏที่ข้างกายนางตูมมตูมมตูมมพวกนางเตะและต่อยออกมาเหล่ายอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ที่ขวางอยู่ร้องโอดโอยและก้าวขาหลบออกไปหญิงวัยกลางคนสองคนนี้เป็นยอดฝีมือที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรเหล่านักเรียนในสถาบันวิญญาณฟ้าอดที่จะขนหัวลุกไม่ได้แต่ในใจของพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะดีใจ เหล่ายอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ลูกน้องของหลี่ยื่อฟงนั้นทำอะไรไม่มีขื่อมีแปแต่น่าเสียดายที่ในวันนี้พวกเขาต้องพบเจอกับคนที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่าและในตอนนี้พวกเขาก็รู้สึกแล้วว่าผู้หญิงที่เพิ่งจะเดินออกไปนี้ก็คือหลงยู่อินนางคือผู้หญิงที่สามารถทำร้ายได้กระทั่งคู่หมั้นของตนเองนี่สินะที่ว่ากันว่าคนเลวก็ต้องย่อมถูกกำจัดด้วยคนที่เลวยิ่งกว่าคนของหลี่ยื่อฟงนั้นช่างบ้าบิ่นยิ่งนักที่คิดจะขัดขวางหลงยู่อินมันก็เป็นแค่การแสวงหาความตายก็เท่านั้นคุณหนูคุณชายเดินทางไปทางนั้นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งชี้ไปยังทิศทางด้านหน้าที่ไกลออกไปอื่มใบหน้าของหลงยู่อินเป็นสีแดงเล็กน้อยจริงๆแล้วนางก็ไม่ต้องการที่จะให้เรียกเนี่ยลี่เช่นนั้นแต่ดูเหมือนว่าแม่ของนางจะพูดอะไรบางอย่างให้หญิงวัยกลางคนสองคนนี้ฟังเพราะว่านางนั้นเป็นคนขี้อายจึงยอมที่จะให้เรียกเช่นนี้ไปก่อนหลงยู่อินและหญิงวัยกลางคนสองคนรวม3คนออกเดินทางไปตามทางที่เนี่ยลี่มุ่งหน้าไปตอนที่ 421 เผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์สองหลังจากนั้นราวครึ่งชั่วยามหลงยู่อินและหญิงวัยกลางคนก็ไปถึงที่ป่าเล็กๆแห่งหนึ่งกลิ่นของธูปวิญญาณหมดลงตรงจุดนี้หลงยู่อินขมวดคิ้วพวกนางมองเข้าไปในป่าแต่ก็มองไม่เห็นร่างของเนี่ยลี่เลยแม้แต่น้อยกลิ่นของธูปติดอยู่กับตัวของหลงยู่อินและนางวิ่งกอดเนี่ยลี่ในตอนก่อนหน้านี้ทำให้กลิ่นธูปติดตัวเนี่ยลี่ไป หรือว่าคุณชายตรวจพบว่าร่างกายของเขามีกลิ่นของธูปวิญญาณติดอยู่หญิงผู้ติดตามหลงยู่อินผู้หนึ่งอดไม่ได้ที่จะสงสัยหลงยู่อินนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งการรับรู้ของเนี่ยลี่นั้นเฉียบคมยิ่งนักการที่จะรับรู้ได้ว่าร่างของเขามีกลิ่นธูปวิญญาณติดอยู่จริงก็เป็นไปได้หลงยู่อินรู้สึกไม่พอใจ จนอดไม่ได้ที่จะทืบเท้าของนางและพูดขึ้นมาว่าข้าจะต้องหาเขาให้พบหลงยู่อินทยานเข้าไปในป่าและหญิงผู้ติดตามทั้งสองก็ทะยานตามไปติดๆหลังจากนั้นไม่นานมีกลุ่มคนอีกหลายคนที่ตามมายังที่แห่งเดียวกันหนึ่งในนั้นคือหลี่ยื่อฟงนอกจากนี้ยังมียอดฝีมือสวมหน้ากากสองคนที่ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใด และยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์อีก3คนหลงยู่อินและผู้ติดตามทั้งสองหายไปจากทางนี้เช่นนั้นหรือหลี่ยื่อฟงเอ่ยถามหนึ่งในยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ผู้หนึ่งรีบพยักหน้าตอบกลับพร้อมกับพูดว่าข้าเห็นพวกเขายืนอยู่ตรงนี้ครู่หนึ่งจากนั้นก็มุ่งหน้าไปทางด้านนั้นหลี่ยื่อฟงหันมองไปทิศทางนั้นอย่างรวดเร็วจากนั้นก็หันมามองยอดฝีมือที่สวมหน้ากากทั้งสองและถามขึ้นมาว่าพวกนางหายไปตามทิศทางนี้ข้าอยากรู้ว่าพวกเจ้าทั้งสองพร้อมกันหรือไม่หนึ่งในชายที่สวมหน้ากากป้องมือคารวะและพูดออกไปว่านายน้อยหลี่ยื่อฟงไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ท่านสามารถปล่อยให้พวกข้าจัดการได้หลังจากนั้นพวกข้าจะกลับไปรายงานแก่ท่านนายน้อยเองพวกข้าขอตัวก่อนนายน้อยหลี่ยื่อฟงฟุ้งบ ฟุ้งบ ยอดฝีมือที่สวมหน้ากากทั้งสองทะยานออกไปราวกับเป็นลำแสงยอดฝีมือที่สวมหน้ากากทั้งสองคนนี้อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกร หลังจากที่มองดูยอดฝีมือที่สวมหน้ากากทั้งสองลับหายไปจากสายตาของเขาเหล่าผู้ติดตามที่เป็นยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามมหาลี่ยื่อฟงว่านายน้อยยอดฝีมือทั้งสองคนนี้มาจากที่ใดกันขอรับหลี่ยื่อฟงหันกลับไปมองยังผู้ติดตามผู้นั้นด้วยสายตาอันเย็นชาและตอบกลับไปว่านั่นคือคำถามของเจ้าเช่นนั้นหรือยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์รีบคุกเข่าลงด้วยความหวาดกลัวและพูดขึ้นมาว่านางน้อยโปรดอภัยข้าด้วยข้านั้นพูดมากเกินไป โปรดอภัยด้วยลุกขึ้นหลังจากนี้ไป เจ้าต้องหัดเรียนรู้เอาไว้ ว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควรถามหลี่ยื่อฟงมองออกไปไกลๆและพูดขึ้นมาตระกูลเท่าอัคคี และตระกูลผนึกมังกร นั้นอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกันและต่างก็มุ่งหวังกับผู้สืบทอดตระกูลลำดับที่หนึ่งแต่ผู้ติดตามของหลี่ยื่อฟงนั้นมีความแข็งแกร่งแค่เพียงระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์และโดยทั่วไปยอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกร จะเป็นเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่ในตระกูลของเขายอดฝีมือในระดับนั้นแม้จะเป็นผู้สืบทอดลำดับที่หนึ่งเช่นเขาก็ไม่อาจที่จะสั่งการให้ทำสิ่งใดได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลงเทียนหมิงก็ยังมีผู้ติดตามที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรถึง2 คนและเมื่อได้ติดต่อกันหลี่ยื่อฟงจึงรู้ว่าหลงเทียนหมิงนั้นยังปกปิดความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้หลี่ยื่อฟงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่พอใจแม้ว่าในตอนนี้เขาจะต้องการพลังของหลงเทียนหมิงแต่เขาเองก็ไม่ต้องการที่จะเป็นหุ่นเชิดของหลงเทียนหมิงเช่นกันด้วยความยิงทะนงในตัวเขา เขาเองก็ไม่ได้เต็มใจที่จะร้องขอความช่วยเหลือเช่นนี้แต่เขาก็ตระหนักดีว่ากองกำลังของเขาในตอนนี้ไม่ได้มีความแข็งแกร่งในระดับเดียวกันกับกองกำลังของหลงเทียนหมิงแม้ไม่ต้องการที่จะก้มหัวแต่ก็จำเป็นที่จะต้องทำหลี่ยื่อฟงคิดด้วยใจที่หดหู่เขาไม่คิดเลยว่าหลงเทียนหมิงจะเตรียมการกำจัดหลงยู่อินและผู้ติดตามของนางตากองหลี่ยื่อฟงเป็นประกายเขามองไปที่ผู้ติดตามระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์ของเขาและพูดขึ้นว่าไปกันได้แล้วขอรับเหล่ายอดฝีมือระดับแก่นแห่งสวรรค์ตอบกลับไปจากนั้นกลุ่มของหลี่ยื่อฟงก็ทะยานออกไป ที่ชายแดนพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดเมื่อมองไปยังพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดเขามองเห็นแต่พื้นที่สีเหลืองกว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็นดินแดนที่แห้งแล้งโดยไม่มีการเจริญเติบโตของพืชใดๆเมื่อสายลมพัดมาบนท้องฟ้าก็เต็มไปฝุ่นสีเหลืองกระจายไปทั่วเป็นเวลานับพันปีที่เผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่ต้องติดอยู่ในโลกสีเหลืองอันแห้งแล้งนี้ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดในครั้งหนึ่งเหล่าบรรชนของเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์เคยยืนหยัดอยู่บนตำแหน่งที่สูงสุดและสามารถรับมือได้แม้แต่กับจักรพรรดิปราชญ์แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเหล่าบรรชนของเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์กลับถูกจักรพรรดิปราชญ์สาปให้อยู่ในพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดเนื่องจากเขามองว่าเหล่าลูกหลานของเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์จะเป็นภัยคุกคามเขาได้ หลังจากนั้นก็ถูกผนึกให้อยู่ในพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดไปชั่วนิรันดร์เมื่อใดก็ตามที่เผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ออกจากพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด พวกเขาต้องยอมลดตัวไปเป็นผู้รับใช้ของบุคคลอื่น ซึ่งเรื่องนี้นับว่าเป็นความอัปยศอดสูไม่มีที่สิ้นสุดของเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ ซึ่งเหล่ายอดฝีมือที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ไม่อาจที่จะยอมรับได้ หลายคนยอมตายเสียดีกว่าที่จะยอมออกไปจากพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด แต่ก็มีคนจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์บางส่วนที่ถูกขับไล่ให้ออกจากพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด แต่เมื่อพวกเขาลงนามในพันธสัญญาเป็นผู้รับใช้ และออกมาจากพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด กลับถูกข่มเหงราวกับทาสและมีชีวิตที่เจ็บปวดเสียยิ่งกว่าความตาย เผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่เคยมีประชากรขนาดใหญ่ของพันล้านชาติพันธุ์ สุดท้ายก็เหลือรอดเพียงแค่ไม่กี่ร้อยคน ในทุกปีก็จะมีคนออกจากพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดอยู่เสมอ พวกเขามีทางเลือกเพียงสองทางคือยอมตายอยู่ในพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด หรือว่าออกไปยังอยู่ที่โกภายนอกอย่างอัปยศอดสู แต่ในเรื่องของความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์นั้นไม่มีข้อสงสัยเลยแม้แต่น้อย แม้แต่เผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่อ่อนแอยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกร ที่ชายแดนพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด มีเมืองเล็กๆอยู่ ในเมืองเต็มไปด้วยเสียงจากร้านค้าต่างๆที่ได้มาตั้งรกรากยังที่แห่งนี้ พื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุดแห่งนี้ ไม่มีทรัพยากรใดๆเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่ต้องกลายเป็นทาส พวกเขาแลกเปลี่ยนตัวเองกับศิลาจิตวิญญาณเป็นจำนวนมาก และใช้เงินเหล่านี้ซื้ออาหารจากภายนอก และส่งอาหารไปให้คนจากเผ่าพันธุ์ของพวกเขา ด้วยการกระทำเช่นนี้ทำให้ในช่วง10 ปีมานี้ ประชากรเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์จึงไม่ได้ลดลง จะมีหลายร้อยคนในแต่ละปี ที่เหล่ายอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ ได้ออกไปจากพื้นที่รกร้างที่ไร้ที่สิ้นสุด ที่ต้องยอมไปเป็นทาสรับใช้ ยอดฝีมือเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกร ในระดับที่หนึ่งนั้น จะต้องจ่ายค่าจ้างเริ่มต้นที่อย่างน้อย 30,000 ศิลาจิตวิญญาณ หรือสูงกว่านั้น และในระดับที่สองนั้น จะต้องจ่ายสูงขึ้นไปอีก2 เท่า และในระดับที่3นั้นก็จะแพงยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นจึงมีแค่เพียงคนจากตระกูลใหญ่ที่ร่ำรวยเท่านั้น จึงจะมีทาสจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่แข็งแกร่งได้ การลงนามในพันธสัญญาเป็นผู้รับใช้ของยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์จักรพรรดิปราดเป็นผู้กำหนดขึ้นมา ยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ไม่อาจที่จะทำลายพันธสัญญานี้ได้ ดังนั้นเมื่ออดฝีมือจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ได้ลงนามในพันธสัญญาเป็นผู้รับใช้ ก็จะต้องทำตามคำสั่ง แม้ว่าจะเป็นคำสั่งให้พวกเขาต้องตาย พวกเขาก็จะไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ด้วยเหตุนี้ทาสที่มาจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ จึงเป็นที่นิยมยิ่งนักเนี่ยลี่เดินไปตามถนนเล็กๆในเมือง นอกเหนือจากการพูดคุยกันของร้านค้าที่สวมชุดผ้าไหม ก็จะเห็นทาสที่มาจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ที่สู้ผอมอยู่หลายคน แม้ว่าราคาที่ต้องจ่ายสำหรับยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์จะสูงกว่า 30,000 ศิลาจิตวิญญาณ แต่อาหารจากทั่วทุกมุมโลกที่ได้จัดส่งมายังที่แห่งแห่งนี้ ก็ยังจำหน่ายในราคาที่สูงนัก ยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์แห่งเทพเมฆาสวรรค์ ก็สามารถนำไปแลกเปลี่ยนอาหารได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น และไม่เพียงพอที่จะซื้อเสื้อผ้าได้เนี่ยลี่เดินไปจนสุดทาง และมองไปโดยรอบ ก็จะเห็นร้านค้าที่เคยค้าขายติดต่อกับเหล่านิกายศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้เห็นคนเหล่านั้นเนี่ยลี่จะก้าวขาให้เร็วขึ้นอีกครึ่งก้าวเนี่ยลี่สวมเสื้อคลุม และเดินก้มต่ำ ในช่วงเวลาที่เดินผ่านก็ได้ยินเสียงมากมาย มีผู้คนเดินไปมาใหม่ๆไปรวมตัวกันยังที่แห่งหนึ่งนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลี่ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินตามเหล่าฝูงชนไปยังที่แห่งนั้น